สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ สิบสี่ และ สิบห้า เมื่อคลิปที่แล้วเราก็ได้รู้กันแล้วนะ ว่าพระเอกคือหลงเฟยเย่ตัวปลอม และในซีรีส์ก็ยังไม่เฉลยว่าหลงเฟยเย่ตัวจริงหายไปไหน ส่วนคลิปนี้เราจะได้เห็นความเจ้าเล่ห์ของหยุนซีที่แท็กทีมกับแม่สามีอัดไทเฮาจนอ่วม อยากรู้ว่าเป็นยังไงเข้าไปฟังเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เฟยเย่กับถังหลี่นึกถึงอดีตที่ผ่านมาก็ให้เศร้าใจนัก ต้องหนีหัวซุกหัวซุน คนในตระกูลก็มาตายกันไปหมด เฟยเย่ปลอบใจน้องชายว่าอีกไม่นานจะป่าวประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าพวกเขาคือลูกหลานของราชวงศ์ฉินซีที่ยังเหลือรอดอยู่ ฝั่งองค์หญิงชางปิงเชื้อขี้กลากเริ่มออกฤทธิ์ หน้าเป็นรอยแดงแถมคันราวกับถูกหมามุ้ยสร้างความทรมานให้นาง แม้แต่หมอหลวงก็รักษาไม่ได้ นางกระสับกระส่ายกลัวเสียโฉมเดี๋ยวว่าที่สามีจะทิ้งไป ข้างสนมฉีตอนนี้เริ่มแผลงฤทธิ์พอเห็นสนมเซียวเดินมาก็แกล้งเดินชนแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ แถมเยาะเย้ยพูดอวดว่าตอนนี้ได้รับความโปรดปรานจากไทเฮา และด้วยความสาวสดและสวยจัด ทำให้ฮ่องเต้ลุ่มหลงมาหานางทุกคืน สนมเซียวเลยตกกระป๋องไปตามระเบียบ ทั้งที่แต่ก่อนนางเป็นนัมเบอร์วันของฮ่องเต้ แถมสนมฉียังฉลาดหลักแหลม พูดจาประจบประแจงจะช่วยกำจัดฉินอ๋อง ฮ่องเต้เจอแบบนี้และยิ่งรักยิ่งหลงเข้าไปใหญ่จากนั้นนางก็เริ่มวางกลยุทธ์ติดต่อกับกู้ชีเศร้า แอบส่งข่าวเรื่ององค์ชายรองกำลังวางแผนทำที่คุมขังใหม่ในวัง ด้านกู้ชีเศร้าก็บอกให้นางคอยสืบว่าฮ่องเต้จะทำการเคลื่อนย้ายเจ้าแห่งพิษเมื่อไหร่ หยุนซีเจอแม่สามีด่าชุดใหญ่ว่าเป็นตัวซวย หาแต่เรื่องทำให้ลูกชายนางต้องเดือดร้อน เกิดมาก็ทำให้แม่ตาย แม่สามก็ถูกฟ้องร้อง แต่หยุนซีเถียงฉอดๆเลยโดนแม่สามีลงโทษให้ไปอยู่ในห้องเก็บของแถมให้อดอาหารอีก ฝั่งชางปิงใบหน้าเต็มไปด้วยแผลและเชิญหมอกู่มารักษา แต่รักษาไม่ได้เพราะไม่ใช่โรคแต่เกิดจากการโดนพิษ และมีหยุนซีเพียงคนเดียวที่รักษาได้ ชางปิงเลยมาที่วังเฟยเย่ แต่โดนไท่เฟยแกล้งให้รอจนกินน้ำชาหมดไปหลายกา ชางปิงโมโหเลยกลับไปฟ้องไทเฮา จากนั้นแม่นมเจ้ามาตามหยุนซีไปพบแขก แต่นางแกล้งถ่วงเวลาบอกว่าหิวขอกินข้าวก่อน จากนั้นก็ลีลาค่อยๆกินทีละนิดอยู่นานสองนานจนอิ่มถึงไปที่ห้องโถงแต่คนที่มารอกลายเป็นไทเฮาที่เสด็จมากับชางปิง ชางปิงหลอกว่าจะจัดงานเลี้ยงขอโทษหยุนซี แต่หยุนซีรู้ทันเลยแกล้งบอกว่าช่วงนี้นางไม่ค่อยสบายเพราะถูกชางปิงสาบน้ำเย็นใส่ตอนอยู่ในคุก คงจะไปงานเลี้ยงที่จัดให้ไม่ได้ ฝั่งแม่ผัวก็แท็กทีมกับลูกสะใภ้แบบไม่ต้องนัดหมาย นางบอกหยุนซีว่าถ้าไม่ฝืนสังขารจนมากเกินไปก็ไปหน่อยละกัน แต่อย่าให้ถึงกับเป็นลมเป็นแล้ง ไม่เช่นนั้นนางคงจะไม่มีหน้าไปพบลูกชายหยุนซียังอิดออด ไทเฮารักหลานสาวเลยยอมก้มหัวลดเกียรติมาขอร้องไทเฟย ให้ยอมปล่อยหยุนซีเข้าวัง สร้างความปิติให้แม่ผัวที่ได้แกล้งไทเฮา กว่าหยุนซีจะยอมไป ไทเฮาก็ถูกหลอกด่าอยู่นานสองนาน พอหยุนซีไปถึงวังก็ยังถ่วงเวลาแกล้งทำเป็นป่วย หมอกู่เลยมารักษา ถึงจะรู้ทันว่านางแกล้ง แต่ก็ยังช่วยนางถ่วงเวลาต่อไป หลังถ่วงเวลาพอหอมปากหอมคอ หยุนซีเลยบอกกับหมอกู่ว่านางตั้งใจจะรักษาชางปิงอยู่แล้ว แต่ต้องการดัดนิสัยที่ชอบวางอำนาจ จากนั้นหยุนซีเริ่มทำการรักษาชางปิง นางบอกว่าชางปิงเป็นโรคติดต่อ ทำให้ไทเฮาผู้รักหลานยิ่งกว่าสิ่งใดยังต้องรีบเผ่น หยุนซีถือโอกาสจะไปสำรวจวังไทเฮา โดยการไปขอยืมเลือดหยกพันปี ที่สนมฉีมอบให้ไทเฮาไว้ เพื่อเอาไปนวดหน้าให้ชางปิง ไทเฮากลับมาก่อนหยุนซีจะออกไป จึงบอกกับนางว่าอย่านึกนะว่าข้าจะรู้ไม่ทัน หยุนซีเลยขู่กลับไปว่าอย่าลืมว่าตอนนี้องค์หญิงเป็นโรคติดต่อจะไม่ให้นางรักษาก็ได้ ไทเฮาเลยตามไปดูเพื่อพิสูจน์ว่าที่นางพูดเป็นความจริงหรือเปล่า ผลปรากฏว่าแผลบนหน้าชางปิงเริ่มดีขึ้น อาการคันก็หายไปแล้ว แต่หยุนซีบอกว่าจะต้องใช้ตัวยาสำคัญในการแก้พิษ นั่นคือคราบจักจั่นทองคำ ซึ่งเป็นของหายาก แต่อี้ไทเฟยเคยได้รับพระราชทานจากฮ่องเต้องค์ก่อน ไทเฮาไม่อยากเสียศักดิ์ศรีเลยคะยั้นคะยอให้หยุนซีกับหมอกู่ไปขอมา แต่ทั้งคู่ก็พร้อมใจกันปฏิเสธว่านี่เป็นสมบัติล้ำค่า ถ้าให้พวกเขาไปขอเอง เชื่อว่าไทเฟยคงจะไม่ให้อย่างแน่นอน ไทเฮาเลยต้องยอมลดตัวกลับไปที่วังเฟยเย่ ไปถึงก็โดนอี้ไทเฟยหลอกด่าไปหลายยก เรื่องที่หลอกหยุนซีไปรักษาหน้าชางปิง ไหนจะเรื่องเลี้ยงหลานจนเสียคน ทำให้ลูกสะใภ้นางต้องเข้าไปอยู่ในคุก ไทเฮาทำอะไรไม่ได้ จำต้องทนให้เขาแดกดันต่อไปจนกว่าจะได้ของ หลังมอบคราบจักจั่นทองคำให้ไทเฮาไปแล้ว ไทเฟยสะใจนักที่วันนี้ไทเฮาต้องยอมก้มหัวให้นาง เลยคิดว่าถ้าลูกสะใภ้กลับมาจะต้องให้รางวัลซะหน่อย พอได้ตัวยามาครบ หยุนซีก็รักษาหน้าชางปิงจนใกล้หาย แต่พออาการดีขึ้น ชางปิงกับไทเฮาก็เลิกแยแสหยุนซี นางเลยบ่นออกมาว่าเหมือนกันทั้งย่าทั้งหลาน นางเตรียมตัวกลับ พอออกมาหน้าวังก็เจอสามีที่มายืนรอรับนางกลับบ้านด้วยกัน หยุนซีดีใจบอกว่ารีบกลับบ้านกันเถอะ นางคิดถึงบ้านจะแย่แล้ว สามีถามหน้าตาคิดถึงแต่บ้านเหรอ หยุนซีก็ช่างแสนซื่อตอบไปว่าคิดถึงอาหารด้วย เพราะอาหารที่บ้านอร่อยกว่าในวังตั้งเยอะ สามีเลยหมดอารมณ์ถามต่อ กะจะให้เมียบอกว่าคิดถึงตัวเองซะหน่อย เมียดันทำเสียเซลล์ซะได้ เขาเลยหันไปถามเรื่องที่หยุนซีถูกทำโทษจับขังให้อดข้าวอดน้ำ หยุนซีตอบไปว่าแม่สามีเห็นนางกินเยอะเลยแค่สั่งสอนนิดหน่อย จากนั้นเฟยเย่พาหยุนซีขี่ม้ากลับบ้าน หยุนซีก็นั่งยิ้มอย่างมีความสุข แถมมาถึงแม่สามียังออกมาต้อนรับที่หน้าบ้าน ถึงจะยังทำหน้าตึงก็เหอะ หยุนซีเลยยิ่งปลื้มหนักเข้าไปใหญ่ ที่วังหลวงสนมฉีจะไปเยี่ยมชางปิงเลยได้เจอกองสนมเซียวที่จะไปเยี่ยมชางปิงเหมือนกัน ตอนนี้ชางปิงหน้ากลับมาใสเหมือนเดิม แต่ไม่ได้สำนึกบุญคุณหยุนซีนะ ไปสำนึกบุญคุณสนมฉีที่ให้หยกเลือดมานวดหน้าแทน ชางปิงญาติดีและยังอวยโฉมสนมฉีต่อหน้าสนมเซียวให้นางดูเสียหน้าเข้าไปอีก เท่านั้นไม่พอยังพูดจาเหน็บแนมสารพัด เพราะชางปิงไม่ชอบสนมของพ่อคนนี้ ส่วนสนมฉีก็สรรเสริญเยินยอว่า ขนาดชางปิงไม่ได้แต่งหน้ายังสวยขนาดนี้ แถมยังเหมาะสมกับแม่ทัพมู่ราวกับกิ่งทองใบหยก ถูกใจชางปิงยิ่งนัก สองคนเลยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย หยุนซีเตรียมตัวกลับไปหาครอบครัวตามธรรมเนียมของหญิงที่แต่งออก แต่นางไม่ได้บอกสามีให้ไปด้วย เพราะเขาบอกว่ามีนัดกับเจ้าหน้าที่กรมกอง พอหนิงจิงรู้ว่าหยุนซีจะกลับบ้านแต่ไม่มีสามีไปด้วย เลยรีบไปบอกเฟยเย่ให้ไปกับหยุนซี จะปล่อยให้เมียไปคนเดียวได้ยังไง วันรุ่งขึ้นหยุนซีกลับไปบ้านเดิม พอไปถึงก็เจอแม่สองกับน้องสาวพูดจาถากถาง เรื่องที่นางกลับมาบ้านคนเดียวไม่มีสามีมาด้วย ถูกสามีทิ้งแล้วยังจะกล้าแบกหน้ากลับมา แถมพ่อก็ยังไม่อยู่ต้อนรับอีก ระหว่างที่หยุนซีกำลังโดนหมิ่นเกียรติที่หน้าบ้าน เฟยเย่ก็ขี่ม้าเข้ามาอย่างเท่ พอได้ยินสองแม่ลูกพูดจากระแนะกระแหนเมียรักเลยของขึ้น เฟยเย่จัดการอบรมชุดใหญ่ จนคนในตระกูลหาหน้าชาไม่เว้นแม้แต่หมอหลวงหานที่เพิ่งกลับจากวังหลังไปดูอาการป่วยให้องค์ชาย เฟยเย่บอกว่าต่อให้หยุนซีจะไม่ใช่ชายาของเขา แต่ก็เป็นลูกคนโตของบ้านนี้ จากนั้นเขาบอกให้ลั่วซีเลิกคิดไปเลยว่าเขาจะรับนางเป็นสนมไม่ต้องเพ้อฝันอีก หยุนซีดีใจที่สามีออกตัวแรงปกป้องศักดิ์ศรีให้นาง แถมยังลงโทษให้ลั่วซีคอยรับใช้หยุนซีด้วย หยุนซียังไม่หายโกรธพ่อ พ่อถามว่าไม่อยากเห็นหน้าขนาดนี้เลยเหรอ แล้วขอบคุณที่นางช่วยแม่สามและครอบครัว และขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับนางไว้ ให้นางยกโทษให้ หยุนซีบอกว่ายกโทษให้ไม่ได้ นางบอกต้องเสียแม่ตั้งแต่เด็ก คิดว่าจะได้รับความรักจากพ่อ แต่พ่อก็ไม่เคยสนใจนางเลย ปล่อยให้นางถูกแม่สองกับน้องสาวรังแกมาตลอด พ่อก็ได้แต่บอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ นางจะยิ่งโดนรังแกมากขึ้น ตัวเขาเองต้องเข้าวังทุกวันไม่มีเวลาดูแล แม่สามก็อยู่แต่ร้านยา หยุนยี่ก็ยังเด็กใครจะช่วยได้ หยุนซีบอกว่าไม่เชื่อคำพูดพ่ออีกต่อไป เพราะยังโกรธที่พ่อวางยาพิษทำให้นางต้องเสียโฉมอยู่นาน ข้างกู้ชีเซาก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับหยุนซีตามที่นัดกันไว้ ถึงกับลงทุนใส่ชุดใหม่กะจะให้หล่อมัดใจหยุนซี จนสาวใช้จับได้ว่าตอนนี้นายของพวกนางคงจะตกหลุมรักหยุนซีไปแล้ว กู้ชีเศร้ามารอหยุนซีอยู่นาน จนถึงขนาดซ้อมว่าถ้าหยุนซีมาจะพูดอะไรกับเขาบ้าง หามากฉากนี้จริตจะก้านมาเต็มจนแอบสงสัยว่าตกลงเขาเป็นหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นพ่อสายบัวแต่งตัวรอเกอร์ เพราะหยุนซีไม่มาตามนัด เขาเสียใจและบอกกับตัวเองว่านี่เขากำลังรออะไรอยู่ น้ำตาลูกผู้ชายถึงกับไหลออกมา น่าสงสารมาก อยากจะดามใจให้เหลือเกิน ในมื้อค่ำที่บ้านตระกูลหาน ลั่วซีที่ต้องทำหน้าที่สาวใช้ ถือโอกาสจะแกล้งสาดน้ำแกงร้อนใส่หยุนซี แต่เฟยเย่เห็นก่อนจึงเอามือปัดทิ้งจนน้ำร้อนลวกมือเขา หยุนซีรีบจัดการลงโทษลั่วซีด้วยการตบหน้าไปหนึ่งที แล้วให้ไปนั่งคุกเข่าสำนึกผิดที่หน้าบ้าน เพราะถ้าปล่อยให้สามีลงโทษลั่วซีอาจจะอ่วมกว่านี้ หยุนซีพาสามีไปทำแผลที่ห้อง จากนั้นก็พาเขาไปแนะนำตัวกับรูปภาพบูชาของแม่ เฟยเย่เลยรู้ว่าคนที่ช่วยเขาออกมาจากคุกคือแม่ของหยุนซี และยังเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเขา เฟยเย่เลยทำความเคารพแม่ของหยุนซี และให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะดูแลปกป้องหยุนซีอย่างดีที่สุด ทำให้หยุนซีปลื้มใจมาก ถึงเวลาเข้านอน หยุนซีถามสามีว่าไม่คิดจะกลับจวนหรอ สามีเลยย้อนถามว่านี่เจ้าไล่ข้าหรอ หยุนซีรีบปฏิเสธว่าไม่เคยคิดแบบนั้นเลย แต่กลัวว่าแม่สามีจะเป็นห่วง สามีเลยถามกลับไปว่าจริงหรอ แล้วก็ทำเจ้าชู้ใส่จนเมียเขิน ขอจบ อี พี สิบสี่ และ สิบห้า เพียงเท่านี้ คลิปหน้าต้องมาลุ้นกันว่าหยุนซีกับสามีจะมีกุ๊กกิ๊กยุกยิกอะไรกันหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ